สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นตัว vios 1.5E ปี 2017 จดทะเบียนปี 18 นะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,400 บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกรถช่วงนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ รับไปเลยโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 นะคะ ณัฐเพชรยนต์ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้นะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันเนาะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะ ได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิม body เดิมนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเก็บงานสีนะคะ การเฉี่ยวชนเนี่ยมันมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองเนาะ แต่ว่าชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ลูกค้าณัฐ confirm ให้เลยนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่พพาน 2074 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ฝากระโปรงหน้านะสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ Vios ตัว E นะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เนาะเป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลางนะ สภาพสวยเลยคันนี้ลูกค้ารับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้าโคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าปรับสภาพแล้วพร้อมขายนะ แต่ว่ารถเนี่ยเอาเข้ามาที่โกดัง 3 เนาะเอามาจอดไว้นะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นนะหรือว่าคราบโคลนบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงาน เดี๋ยวเราปรับสภาพทำสปาให้ใหม่นะล้างรถขัดสีให้ใหม่รับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ ณัฐมารีวิวให้ได้ชมกันเนาะเผื่อใครที่แบบมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะเผื่อคันนี้นะจะเตะตานะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการตัดสินใจของลูกค้านะคะ มาดูกันต่อในส่วนของล้อนะลูกค้า ได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางขอบนะคะ 16 นะ คันนี้ยางขอบ 16 นะคะขออภัย ยางขอบ 15 ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลย อาจจะมีร่องรอยเบียดฟุตบาทบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นปกติของรถมือสองนะ แต่เรื่องของโครงสร้างทั้งคันเนี่ยโครงสร้างเดิมนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมนะไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คมาร์กแต้มสีมีให้เห็นเด่นชัดนะซีลด้านในเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะโป่งซุ้มล้อนะสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นเด่นชัดไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้าง เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้น 6,400 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ เครดิตดีใช้ขับฟรี 90 วันได้ด้วยนะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ มือจับประตูนะทั้ง 4 ด้านได้เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันนะ เดี๋ยวเปิดภายในให้ดู ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยพลาสติกขึ้นรูปสี pink gold นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะนี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นลูกค้าไมล์หลักหมื่นกิโลนะประวัติศูนย์ 100%นะคะ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันนะ เสียงเครื่องยนต์เนี่ยนิ่มๆเลยนะคะ เลขไมล์นี่เลย 99,661 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ แท็กนัดหมายเช็คระยะของศูนย์โตโยต้ายังมีอยู่นะคะ คันนี้ประวัติศูนย์นะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูลจากโตโยต้าได้เลยนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดเกียร์ CVT 7 สปีดนะคะ ภายในเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำเนาะตัดด้วยสี pink gold นะคะ สวยๆเลยฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์นะคะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำลวดลายรายได้ตรงกลางนะคะ เป็นสีส้มนะ เป็นเอกลักษณ์ของ VIOS เช่นกันนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ ตรวจสอบเจอเรารับซื้อรถคืนเลยนะ ลูกค้าไปตรวจสอบเจอว่ารถเคยชนหนักเคยพลิกคว่ำเคยจมน้ำนะ เพชรยนต์รับซื้อคืนเลยนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยนะ ของเราเนี่ยคัดเกรด A ทุกคันนะลูกค้า ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้2ฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลาง1ที่นะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ ขอบยาง4บานประตูลูกค้าดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสีนะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ 100% นะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้นะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,400 บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.99% นะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เป็นตัว vios 1.5E ปี 17.18 นะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ราคา 349,000 บาทเท่านั้นนะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ ติดมาให้ 2 จุดนะลูกค้า เซ็นเซอร์กันชนติดมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่พพาน 2074 กรุงเทพมหานครนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้ลูกค้าตำหนิอย่างหนึ่งที่ณัฐเห็นเลยคือฟิล์มหลังเสีย ฟิล์มหลังมันเสียฟองอากาศขึ้นแล้วนะ ตรงนี้เดี๋ยวณัฐแก้ไขให้ใหม่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวณัฐเปลี่ยนฟิล์มบานหลังให้นะคะ แต่ว่ารอบคันเนี่ยยังใช้ได้ปกติเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหลังกันนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ พวกตะเข็บรอยเย็บต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะลูกค้านี่ ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆหัวน็อตด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถทั้งสองฝั่งนะ ณัฐให้ดูเลยนี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าคานด้านหลังนะคะ ลูกค้าคานด้านหลังเนี่ยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ ซีลด้านท้ายเดิมๆนะคะ สีขาวออกสีไข่ไก่เนี่ยคือซีลเดิมๆเลยนะ ให้ดูด้านข้างด้วยนะคะ ลูกค้าอ่ะ นี่ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ อย่างที่ณัฐบอกลูกค้าตรวจสอบเจอนะ เอาหลักฐานมาเพชรยนต์รับซื้อรถคืนเลยนะคะ ถ้าเจอว่ารถเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนี่ยเรารับซื้อคืนนะคะ ลูกค้าไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะ เปิดทำการมา 23 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะ สาขา 1 สาขา 2 อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ เสรีไทย 95 เลยซอย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะ เปิดทำการมา 23 ปีแล้วไม่หนีลูกค้าหายไปไหนแน่นอนนะ ใครอยากได้รถไปใช้งานติดต่อหาณัฐได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะ และก็คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 6,400 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็มีโปรขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะ ออกวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะรถปลดระวางไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ นี่ลูกค้ามีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะรถปี 2017 นะคะ แผ่นเพจไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เช็คประวัติศูนย์ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนะคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะนี่ให้ดูสำเนารถนะคะ ทะเบียน 2074 เนาะเป็นรถหน่วยงานนะคะรถมือเดียวนะ รถหน่วยงานนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะ เพราะว่าคันนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะ เพียง 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าภาษีหน้ารถนะ นี่ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ หมดอีกทีมิถุนาปี 67 นู่นเลยนะคะ หมดมิถุนาปี 67 นู่นเลย กระจกบานหน้าเดิมแท้ด้วยนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 6,400 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.99% นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ณัฐยินดีให้บริการ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพเนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยลูกค้า สามารถเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้นะ อย่างที่ณัฐบอกข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน ตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนนะคะ ลูกค้ากล้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างนะ ลูกค้าไม่มีรอยไขเลยขยับเขยื้อนเลย หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ คานนะ ตัวคานด้านข้างนะคะ หรือว่าคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยสีเรียบเสมอกันนะลูกค้าสีเรียบเสมอกัน หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะ สติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตแก้มด้านข้างไม่มีรอยไขนะคะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านในนะไม่มีรอยไขเลยนะคะ ส่วนหัวน็อตฝากระโปรงนะลูกค้านัดแจ้งก่อนอาจจะมีรอยไขบ้างนะคะ มันเป็นปกติเนาะที่ต้องมีการทำสีบ้างนะคะ อย่างที่นัดบอกตอนต้นคลิปเลยนะ มันอาจมีเก็บงานสีบ้างนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยมีเก็บมาแน่นอนนะ เพราะว่าหัวน็อตมันมีรอยไขนะคะ แต่เก็บในที่นี้มันไม่ได้เก็บจากการชนหนักนะ มันอาจจะเป็นพวกแบบสะเก็ดหินนะคะ ที่เราเก็บงานให้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะคะโตโยต้านะตาปั๊มเนี่ยยังอยู่เลยนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะ สติกเกอร์คำเตือนก็ยังอยู่นะคะ ขอบยางฝากระโปรงนะ ขอบยางจิกลงไปนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ เห็นรอยเล็บชัดเจนนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเดิมแท้แต่ว่าอาจจะมีเก็บงานสีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างเนาะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ ลูกค้าที่ต้องมีเฉี่ยวมีชนบ้าง แต่ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนกล้าการันตีให้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะ ลูกค้าเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้น 6,400 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะ ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจห้ามพลาดติดต่อหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ คันนี้เป็นตัว VIOS 1.5E ปี 17.18 นะ ราคาเพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ สนใจห้ามพลาดนะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อของณัฐนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะคะ วันนี้นะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ